สวัสดีครับ ผมสายชล ทูลฉลองนะครับ ตอนนี้ก็จะ 9 โมงเช้าแล้วครับ อากาศก็อึมครึมเหมือนวันเลยครับวันนี้ นี่นะครับพ่อแม่พี่น้อง เมื่อเช้าก็ไปฉีดฮอร์โมนมันครับ มาครับ เมื่อเช้านี้ นี่ครับ นี่ก็รถผมก็จอดอยู่นี่แหละครับ ถ้าถามผมว่า การเปลี่ยนแปลงในชีวิตผมครั้งนี้ มันเหนื่อยไหม ก็ยอมรับว่าเหนื่อยเลยครับ แต่ก่อนขับรถเจ้าของ ไปวิ่งร่วมกับเขา วิ่งงานเขาก็รู้กันอยู่นะครับ คนขับรถส่วนใหญ่ ก็ไม่ได้เหนื่อยนะครับ เพียงแต่ว่ามันเมื่อย ก็แข่งขันกับเวลากับการอดนอนนี่นะครับ เนี่ยรถผมก็จอดเนี่ย ผมก็ว่าจะวางมือสักระยะหนึ่งนะครับ ผมรู้ตัวเองครับ ดวงผมไม่ได้ ไม่ได้โทษอะไรหรอก ดวงไม่ได้เลยไม่อยากฝืนครับ บางครั้งผมคิดว่าถ้าผมฝืนไปมันมีแต่เสียกับเสีย เลยผมไม่อยากฝืนไปครับ ผมลงกลับมาอยู่บ้านดีกว่า อีกอย่างหนึ่งแม่ผมก็เฒ่าแล้วครับ ถามว่าอยู่บ้านเองว่าเหนื่อยไหม ยอมรับครับว่าเหนื่อย เหนื่อยจริงๆครับ ไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ย แต่ว่ามันก็พอทำได้ครับ ผมก็ตื่นตั้งแต่ตี 5 เกือบทุกวันแล้วครับ การตื่นของคนรถนี่ ปกติครับ ตื่นเร็วครับ ถ้าคนขับรถ แต่ว่ารู้ว่าสุขภาพร่างกายเจ้าของดีครับ ไม่ต้องไปแข่งขันกับใคร ไม่ต้องไปวุ่นวายใครอะไรมากมายครับ นี่ครับ ดูบริเวณรอบๆบ้านผมนะครับ คือบริเวณบ้านเองนะครับ เองต้องจัดสรรปันส่วนปลูกของให้ได้มากที่สุดครับ นี่แม่แกก็ปลูกไอ้มันเทศ นี่ใบชะพลูครับ นี่ตะไคร้ครับ ผมก็จะเก็บตะไคร้ไปแกงครับนี่ แล้วจะบอกแกงอะไรครับ นี่ก็ข่าครับ นี่ก็มะนาว นี่ก็มะม่วงครับ นี่ก็ฟืนครับ ไปหามากับสวนครับ บ้านผมก็ยังใช้ฟืนอยู่เลยครับ ผมชอบกลับมาอยู่บ้าน มันก็ได้รสชาติของชีวิตอีกแบบหนึ่งครับ คือผมจะทำแบบว่าคล้ายๆว่า ให้นึกถึงสมัยผมเป็นเด็กน้อยครับ แต่ก่อนทางบ้านผมเป็นดินแดงนะครับ ดินแดงโล่เลยว่าเถอะ ผมยังเกิดทันยุคเกวียนอยู่ครับ แต่ว่าหลังๆเรายุคเกวียน นี่ครับ นี่ครับดูรอบบรรยากาศ แล้วก็พี่สาวก็ปลูกบอนสีนะครับเนี่ย พี่สาวผมเขาชอบปลูกเขาเปิดร้านเสริมสวย แม่ผมก็อายุ60กว่าครับ แม่ผม แกอ้วนนะครับเลยยังว่าคนเฒ่าอ้วนแล้วก็แข้งขาก็ไม่ค่อยดีไม่ว่าจะใครเองก็จะเป็นอย่างแกแหละครับ นี่ก็รถพี่สาวผมครับ รถผมมีรถกระบะครับแต่รถผมมัน เสียครับไม่รู้เป็นก็อะไร ก็ใช้รถพี่สาวครับยืมเขาเกรงใจเขาได้เลยครับ นี่ผมก็หันมาเลี้ยงไก่ครับก็ลองฝึกเลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรด้วยครับผมพี่น้อง มาอยู่บ้านเองเนาะมันก็ต้องปรับสภาพแก รอบบ้าน ผมก็แม่แกก็ปลูก ผัก ไอ้ใบอีตู แล้วก็ สะเดามาเล ไว้จิ้มกระลาบ ใบยะนางใบแกง นี่ครับรอบๆบ้านผม นี่ผมก็ ก่อไฟจะแกงผักหวานครับ คือ ผม ไอ้ ตัดต่อไม่เป็นนะครับพูดกันตรงๆเลยนะผมคนพูดตรงๆนะ ผมก็ต้องทำเอานี่นะครับ ยังไม่ได้ศึกษาเลยครับการตัดต่อวิดีโอยังไงไม่เคยทำ ก็นี่ครับ ต้นพริกนี่ครับ พริกขี้หนูที่ว่าเขาไปจิ้มกระลาบ ของบ้านเองด้วย ขอให้ขยันนะครับพ่อแม่พี่น้อง อยู่ไหนไม่อดตายจริงนี่ผมก็จะมาเก็บไอ้ ใบมะกรูดต้นมะกรูดแม่แกก็ปลูกไป นี่ครับคนเฒ่าแกก็ชอบปลูกชอบอะไรแบบ พ่อพี่น้องอยู่บ้านเอง นี่ก็จะผมเรียนเบื้องต้นครับที่ผมมาอยู่บ้านเพราะว่าดวงผมไม่ได้ผมลองหมดเลยครับผมยังกล้าพูด นี่ก็เขาพูดเลี้ยครับเพราะไว้เลี้ยงไก่นี่แหละครับไก่อก ไก่อกไว้ทำแนว นี่ด้วยขนาด ไอ้ บอลล้างชามยังปลูกพริกก็ยังเกิดอยู่ครับนี่แหละครับปลูกไปเถอะครับอยู่รอบบ้านเอง ปลูกอะไรได้ก็ปลูกไป ผมกำลังจะแกงผักหวานครับ อยู่บ้านเองข้อดีคือถ้าเอง ขยันนะครับเสร็จจากงานเองก็ไปหาของอยู่ของกินไป อันนี้คือผักหวานนะครับผักหวานอำเภอผมอำเภอวังเขียวครับปีหนึ่งจะมีครั้งหนึ่งครับอันนี้ก็ดอกดินครับดอกดินอำเภอวังเขียว นี่ก็หมดแดงครับ หมดแดงก็สวนผมนี่แหละครับเดี๋ยววันหน้าผมก็จะถ่ายไปถ่ายสวนให้ดูครับพ่อแม่พี่น้องนี่ครับการอยู่การกินผม นี่ครับแกงผักหวาน แกงผักหวานก็แล้วแต่คนที่ชอบนะครับ การแกง หรือการทำกินนะครับชอบไม่เหมือนกันครับผมเน้นย้ำเลยครับ ผมก็ เห็นคนเฒ่าทำแบบนี้ผมก็ทำตามเลยครับ นี่ครับพ่อแม่พี่น้องนะ อยู่บ้านเองมันก็เหนื่อยครับ แต่มันก็พอทำได้ มันไม่ใช่ว่าเหนื่อยจนว่าทำไม่ได้เลยครับ เนี่ย กระเทียม มาดู นี่เลยครับ ชีวิตบ้านนอกเอง นี่ก็หน่อไม้ เขาเรียกแช่อิ่มหรือเปล่าวะ ที่เก็บไว้นานๆ ครับ นี่ครับ นี่ชีวิตบ้านนอกเองก็ซ้ำนี่ครับ พ่อแม่พี่น้อง อย่างหนึ่งผมก็เลี้ยงไก่ครับ แม่มันตายครับ กุ๊กกุ๊กกุ๊ก นี่ครับ เลยเลี้ยงเขาครับ บ้านผมแปลกครับ เลี้ยงไก่ไม่ค่อยขึ้นเนาะ แม่มันตายจริงๆ นะครับ ไม่ได้ฆ่าเด้อผม ตั้งแต่น้อยแล้ว ผมว่าจะไม่เลี้ยง ก็เลยมาอยู่บ้านก็เลยลองเลี้ยงดูไป ไปเถอะ นี่ครับ ก็หาดินหุ่นมาจากสวนนี่แหละครับ มาให้ ดินหุ่นก็ เขาว่าเลี้ยงไก่เลี้ยงปลานี่ ไก่กับปลาก็จะใหญ่เร็วครับ เขาว่ามันมีโปรตีนสูงไม่สูงก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วครับ อันนี้ก็ความเชื่อแบบของผมนะ แม่แกบอก ว่าฝนก็โป๊เป๊ะโป๊เป๊ะเลยครับ โอเคนะครับเนี่ย แต่ผมก็จะแกงผักหวานครับ นี่แหละครับ ชีวิตบ้านนอกเองครับพ่อแม่พี่น้อง ผมเชื่ออย่างหนึ่งครับ คนเราถ้าว่า เราขยันนะครับ ในความเชื่อผมอะ อยู่ไหนไม่มีวันอดตายนะครับ ถึงจะไม่มีแต่ก็ไม่อดตาย เข้าใจอยู่นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง มาอยู่บ้านถามว่าเหนื่อยไหม ยอมรับว่าเหนื่อยครับ แต่มันก็พอทำได้ครับ มันไม่ถึงกับเหนื่อยจนว่าทำไม่ได้นะครับ มันอยู่ที่ใจเราแหละครับพ่อแม่พี่น้อง โอเคนะครับ สุดท้ายนี้ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ ช่วงนี้ผมก็ลงมาอยู่บ้านแล้วครับ คิดว่าน่าจะถาวร ขอบคุณครับสำหรับการชม สุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้านะครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีครับ